ออกโลงทานนะคะเด้อคู่นสวยเจ้ใหญ่ใจสปอร์เจ่ด้ะค่ะเด้ออันนี้สีสเกตค่ะสีสเกตเป็นลกานเด้อค่ะเป็นลงาน,ะะนงานะะอันนี้ค่ะบินานพนาการจากเจ้ใหญ่ Ah, ah! ah!